สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ POLICETALK ค่ะ รายการที่เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ มาพูดคุยในรายการของเรา
ค่ะ
ยิ่งวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเจอเราสองคนแล้วนะคะ กาวกับเมลเนี่ย แน่นอนว่าวันนี้เราก็มีประเด็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่า
น่าสนใจ
น่าสนใจ
ค่ะแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ช่วงนี้พอดีค่ะ
มาคุย ถูกต้องใช่ค่ะ ก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเรานะคะ ก็ยังคงต่อสู้กับโรคนะคะโควิด -19 นะหรือว่าค่ะ
ใช่ค่ะและเราก็ต่อสู้ร่วมกันทั้งโลกเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแพทย์พยาบาลทุกคน แล้วก็ให้กับประชาชนทุกคนที่ให้ความร่วมมือด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสถิติเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยยอดยังคงทรงตัวในตัวเลขที่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างวันนี้ค่ะวันที่ 10 มิถุนายน 2563 ซึ่งเป็นวันที่เราถ่ายรายการกันนะคะ
ค่ะ
สถิติค่ะคนไทยติดเชื้อเพิ่มในวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 4 รายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยอดสะสมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 3,125 ราย
ค่ะ
รักษาหายไปแล้วถึง 2,981 รายค่ะ แล้วก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 86 ราย เสียชีวิต 58 ราย
ค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า 4 รายที่เพิ่มขึ้นมานี้อะค่ะเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนไทยที่ทางรัฐบาลเนี่ยไปรับตัวกลับมานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ประเทศไทยค่ะ วันนี้เป็นวันที่
อืม
17 แล้วที่ไม่พบการแพร่ระบาดในประเทศนะคะซึ่งหากว่าวันที่เท่าไหร่ถึงจะถือว่าประเทศไทยเนี่ยปลอดเชื้อ
อืม ค่ะ อืม
ก็ต้องเป็น 2 เท่าของระยะเวลาฟักตัวของเชื้อไวรัสนะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
14 วัน 2 เท่าของ 14 วันก็คือ 28 วันนั่นเองค่ะ
8 วัน ดังนั้นช่วงนี้นะคะ คนไทยกาดอย่าตกนะคะ
ค่ะ
อะไรที่รักษาดูแลสุขภาพได้นะคะป้องกันตัวเองห่างไกลจากโควิด-19
ค่ะ
ได้ ก็ต้องระวังนะคะ
ค่ะถือว่าครึ่งทางเกินครึ่งทางแล้วนะคะที่มา
ถูกต้อง ใช่ แต่เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าอาจจะมีผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย เขาเรียกไม่แสดงอาการ
ค่ะ
ปะปนอยู่กับเรา แต่เพียงแต่เขาก็ยังไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพื่อเป็นการเซฟตัวเองให้ดีที่สุดจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดี
ใช่ค่ะ ต้องล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย
ใช่
แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ
ใช่ค่ะ และยิ่งตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่าเกิดกระแส New Normal New Normal นี่ไม่ได้ใช้นะคะในเรื่องของเขาเรียกว่าการเข้าห้างหรืออะไรแล้วนะคะ ใช้กันแทบทุกอย่างในชีวิตเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเดี๋ยวนี้เนี่ยไอเทมที่ต้องพกก็คืออะไรคะ หน้ากากอนามัย
ค่ะ
แล้วก็ เจลล้างมือกระดาษทิชชู่นะคะแต่สมัยก่อนนี่พกอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ พกแค่โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวค่ะกระเป๋าตังค์แค่นั้น่ค่ะ
ใช แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ต้องมีอุปกรณ์ทำความสะอาดพกติดตัวด้วยค่ะแล้วก็โทรศัพท์มือถือก็ต้องพกไว้ติดตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะเราจะต้องมีการลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าไปตามห้างร้านต่างๆเพราะว่าทั้งนี้เนี่ยเขาจะมีการให้ลงทะเบียนในแอปไทยชนะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราไปที่ห้างนี้กี่โมงวันไหนเพราะอะไรถ้าหากสมมุตินะคะเราติดเชื้อขึ้นมาเราจะได้รู้ว่าเราไปที่ไหนบ้างมีใครที่มีโอกาสสัมผัสเชื้อจากเราหรือเราอะไปติดมาจากที่ไหน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
คือสามารถดูประวัติย้อนหลังได้ว่ามีใครเป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างนะคะภาครัฐจะได้ควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่างดีค่ะหากมีการระบาดระลอก2ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ พอพูดถึงมาตรการในช่วงนี้เนี่ยหลายๆพื้นที่เนี่ยเขาก็แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีมาตรการต่างๆนะคะมีการผ่อนปลนเนี่ยก็แตกต่างกันไปแต่ละจังหวัดแต่ว่าถ้าเป็นที่หลักๆก็คือที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามีระยะผ่อนปลนที่เอาออกมาใช้ถึงระยะที่3 แล้วนะคะในกรุงเทพมหานครโดยทั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกอย่างเป็นอัมพาตห้างร้านปิดทุกอย่างปิดหมด
อื มค่ะ อืม ค่ะ
นะคะทำให้การใช้ชีวิตของใครหลายๆคนเนี่ยเกิดความเครียดสะสมมากตอนนี้พอเปิดระยะที่3นะคะหลายๆธุรกิจเนี่ยก็กลับมาเปิดได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทั้งนี้เนี่ยก็มีข้อกำหนดถึงธุรกิจนั้นๆด้วยนะคะไปที่ธุรกิจโรงภาพยนตร์อันนี้ต้องบอกเลยว่าหนังเลื่อนไปทุกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแพนหู
ใช่
ฉันจะดูเรื่องนี้เนี่ยรอมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
<laughs> ค่ะ
พอมาถึงปีนี้ปิดโรงหนังทั่วโลก
ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องถือว่าชะงักกันไปเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยมีการให้ใช้บริการโรงภาพยนตร์ได้แล้วนะคะแต่ว่าจำกัดคนเข้าชมค่ะไม่เกิน200คนเท่านั้นต่อ 1 โรง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะแม้ว่าจะมีที่เหลือเยอะก็ตามแต่มองในมุมก็ดีนะคนไม่ต้องแน่น
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
ไม่ต้องไป นั่งอยู่ <laughs> ติดจอ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ทางโรงภาพยนตร์นะคะก็มีมาตรการโดยการที่ให้นั่ง2ที่นั่งติดกันได้แต่ต้องเว้นอีก2ที่นั่งค่ะก็ดีสำหรับคนมีคู่นะคะ
ค่ะ อ๋อ ถูกต้องไม่ต้องไม่มีใครจุกจิก
แต่ถ้าคนที่ไปคนเดียวก็อาจจะต้องไปนั่งกับคนอื่นอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะหรือเขาอาจจะมีให้เว้นถ้ามาเดี่ยวอาจจะเป็นที่เว้นที่ก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็คงจะมีการจัดการในแต่ละพื้นที่อีกที
พื้นที่ค่ะ
แต่ก็มีการงดนะคะการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตหรือว่า Meet and Greet เพราะว่าหลายๆที่เขาชอบไปจัดในโรงหนัง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้งดก่อนนะคะ Meet and Greet กันในเว็บไซต์กันไปก่อนนะคะถ้าหากรักใครชอบใครนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะมีกรณีอย่างเช่นที่ Major Cineplex พารากอนนะคะที่มีนักแสดง2หนุ่มค่ะเป็นงานเปิดตัวนะคะแล้วก็มีการจัด Meet and Greet ซึ่งแฟนคลับก็มากันเป็นจำนวนมากแล้วก็ไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมเลยอันนี้ตำรวจก็ต้องมีการดำเนินคดีกับผู้จัดงานต่อไปค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ เอามากันอีกหนึ่งธุรกิจบ้างนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยใครที่ชอบออกกำลังกายรักสุขภาพเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ
กังวลใจมากนี่ก็คือเรื่องของฟิตเนสนะคะคนที่ชอบออกกำลังกายอ่ะคือมันต้องออกตลอดอ่ะพอไม่ได้ออ่กจะรู้สึกหงุดหงิดจะรู้สึกแม้จะบอกว่าออกที่บ้านมันก็ไม่เหมือนการออกฟิตเนส
ค่ะ ใช ใช่ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะระยะที่3ก็คือผ่อนปลนฟิตเนสแล้วนะคะแต่ว่า ก็คือจะมีข้อกำหนดนะคะออกมาบ้างก็คือตอนนี้ให้เล่นทุกกิจกรรมแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าจะต้องจำกัดจำนวนผู้เล่นนะคะแล้วก็เว้นระยะอย่างน้อย2เมตรให้บริการไม่เกิน2ชั่วโมงแล้วก็ งดการอบตัวอบไอน้ำทำสปา
ใช่ค่ะ
นะคะหรือว่าเข้าไปเขาเรียกว่าซาวน่าช่วงนี้ต้องงดแต่ถ้าไปจะไปลู่วิ่งนะคะจะไปเล่นฟิตเนสเป็นเขาเรียกอะไรนะเล่นกล้าม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเวทเทรนนิงค่ะ
weight training ก็สามารถที่จะไปเล่นได้แต่ต้องเว้นระยะแล้วรู้สึกว่าบางที่เนี่ยให้มีการลงทะเบียนก่อนด้วยว่าจะเข้าไปเล่นวันไหนแล้วก็จำกัดจำนวนคน
ค่ะ ค่ะแล้วบางที่นะคะสำหรับบางที่ที่มีมาตรการที่ดีเนี่ยก็คือพอเราเปลี่ยนเครื่องเขาก็จะมีพนักงานมาทำความสะอาดเลยสำหรับคนให่ม่ที่เข้ามาเพราะว่าแน่นอนค่ะเหงื่อเราก็ถือว่าเป็นสารคัดหลั่งนะคะถ้าติดก็ติดกันทางนี้แหละค่ะ
อืม อืม ใช ถูกต้อง ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทำให้คนที่รักสุขภาพหลายคนรู้สึกดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะได้ไปเล่นอย่างน้อยได้ไปเล่นก็ยังดีแต่ก็ต้อง save ตัวเองแม้ว่าร่างกายเราจะแข็งแรงอย่างไรแต่โรคนี้ถ้าติดแล้วค่ะมันไม่ได้เลือกคนแข็งแรง
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือว่าคนไม่แข็งแรงเป็นแล้วเนี่ยลำบากกันหมดอาจจะไม่ถึงเสียชีวิตแต่มันทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้กลิ่นของอาหารทานอาหารลำบากหายใจืไม่เต็มปอดเพราะโรคพวกนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อปอดนั่นเองดังนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะแล้วก็ส่งผลเสียต่อส่วนรวมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาที่ธุรกิจโบว์ลิ่งกับสเก็ตด้วยหรือว่าโรลเลอร์เบดนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่หลายๆคนก็ชอบเล่นนะคะ
อืมค่ะ
ก็เปิดให้บริการแล้วนะคะแต่ว่าจะเปิดเฉพาะกิจกรรมเพื่อการออกกำลังกายหรือฝึกซ้อมเท่านั้นเว้นระยะห่างทั้งยืนและนั่งไม่น้อยกว่า1เมตรดังนั้นเวลาวิ่งเล่นโรลเลอร์เบดสเก็ตเงี้ยต้องห่างๆกันนะคะอย่าไปล้มใส่กันอันตราย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีกิจกรรมอย่างอื่นอีกด้วยใช่ไหมคะ
มีด้วยค่ะอย่างเช่นฟุตบอลบาสเกตบอลนะคะก็เปิดเฉพาะกิจกรรมเพื่อออกกำลังกายหรือฝึกซ้อมเท่านั้นค่ะต้องไม่เป็นการแข่งขันนะคะซึ่งการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องดูในมาตรการคลายล็อกระยะถัดไปนะคะซึ่งก็ต้องสำหรับฟุตบอลฟุตซอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเนี่ยก็ต้องมีผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกิน10คนนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะมีโรงยิมค่ายมวยค่ะ
อืม
ให้เปิดเฉพาะฝึกซ้อมเท่านั้นเหมือนกันค่ะต้องไม่มีผู้แข่งขันไม่มีผู้ชมนะคะไม่มีการแข่งขันใดๆเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปกันที่สำหรับกีฬาทางน้ำค่ะเจ็ตสก
อืมี
บานาน่าโบ๊ทนะคะที่ช่วงนี้ก็ พูดเลยละกันว่าระยะที่3เนี่ยมีการเปิดหาดแล้วก็อาจจะมีกีฬาทางน้ำมากขึ้นนะคะมีการเปิดให้เล่นกันได้ค่ะแต่ว่าต้องไม่เป็นการแข่งขันนะคะแล้วก็ต้องมีการเว้นระยะห่างระหว่างทำกิจกรรมเนี่ยอย่างน้อย15เมตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับสถาบันการศึกษานะคะก็เตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนค่ะยังไม่มีการเปิดภาคเรียนนะคะส่วนการเปิดภาคเรียนเนี่ยก็จะคือวันที่1กรกฎาคมนี้ค่ะ
ค่ะก็ทั้งนี้นะคะเราก็ต้องมีการเตรียมตัวในเรื่องของการให้ความรู้กับบุตรหลานตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าเมื่อไปเรียนแล้วเราจะต้องเว้นระยะห่างกับเพื่อนนะช่วงนี้การจะวิ่งเล่นการไล่จับกันในเราตอนนี้อาจจะยังไม่สมควรหรือไม่เหมาะนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการอยู่แออัดมากขึ้นด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ทั้งนี้ค่ะในเรื่องของห้างสรรพสินค้านะคะตอนนี้ค่ะมีการผ่อนปรนให้เปิดได้ถึงประมาณ3ทุ่มแล้วนะคะก็ประมาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
11 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะก็ถ้าใครหลายๆคนเพิ่งเลิกงานก็ยังมีโอกาสไปเดินห้างได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะเมื่อก่อนนี้คือแป๊บเดียว
ใช่
ไม่ทันเดินเลิกงานแล้ว
ใช่ค่ะแป๊บเดียวค่ะแล้วก็ยังมีร้านอาหารแล้วก็ร้านเครื่องดื่มนะคะที่เปิดได้ค่ะว่าแต่ว่าต้องนั่งห่างกันอย่างน้อย1เมตรค่ะแล้วก็ต้องไม่มีการจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
อดเดินเลยนะคะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะที่ไม่ให้มีการดื่มสุราเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราดื่มสุราเนี่ยเราจะเกิดการมึนเมาและขาดสติก็จะอาจจะเผลอไปื
ค่ะ อ ม
สัมผัสคือไม่ระวังตัวความระวังตัวมันจะลดลงดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีการห้ามในการเรื่องของดื่มสุราด้วยและสังเกืตว่าช่วงนี้ที่มีการงดการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ อ ม
สถิติของการเกิดอุบัติเหตุด้วยการเมาแล้วขับเนี่ยลดลงมาก
อื มค่ะ
ลดลงมากๆเลยนะคะถือว่า
ประกอบกับเคอร์ฟิวด้วยนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะก็มองในมุมกลับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่าง
เป็นการปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะอย่างน้อยผู้ที่ชอบดื่มสุราก็อาจจะเป็นถือว่าช่วงนี้ได้ประหยัดเงินก็แล้วกันในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะหรือใครจะดื่มอยู่บ้านก็ไม่ต้องเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
กินที่บ้านเสร็จก็นอนหลับเลย
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ save ตัวเองนะคะ
ค่ะ
save เงินในกระเป๋าด้วย
ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ทั้งนี้นะคะสำหรับศูนย์แสดงสินค้าหรือนิทรรศการตอนนี้ก็มีการผ่อนปรนให้จัดได้แล้วนะคะแต่จำกัดพื้นที่ไม่เกิน 20,000 ตารางเมตรแล้วก็เปิดได้ไม่เกิน 3 ทุ่มด้วยกันค่ะส่วนศูนย์พระเครื่องนะคะสนามพระเครื่องเนี่ยถ้าหากว่าใครเล่นเขาเรียกเล่นพระจะรู้ว่าจะต้องไปส่องพระนั่งร่วมคุยกันนะคะแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับทางด้านพระตอนนี้งดจัดกิจกรรมนะคะที่มีการชุมนุมหนาแน่นแล้วก็ไม่มีระเบียบแต่ก็อาจจะมีนัดไปส่องกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
2-3 คนอันนี้ยังน่าจะยังพอได้อยู่นะคะ
อ๋อ ยังโอเคอยู่นะคะค่ะ
ส่วนร้านเสริมสวยอันนี้เนี่ยเมื่อก่อนตอนนั้นเนี่ยเป็นประเด็นมากผมยาวคือผู้หญิงยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ผู้ชายนี่คือผมนี่บางคนมายาว
ไม่ไหวแล้ว <chuckles>
ใช่ค่ะก็คือผ่อนปลนแล้วนะคะ
ค่ะ
โดยมีการกำหนดว่า ให้บริการนะคะไม่เกิน2ชั่วโมงต่อคนแล้วก็งดในเรื่องของการนั่งรอในร้านดังนั้นเนี่ยถ้าหากต้องการตัดผมตอนนี้อาจจะต้องโทรไปจอง
ค่ะ มีการจองคิวค่ะ
ว่าอีก2ชั่วโมงเดี๋ยวมานะ
ค่ะแล้วก็จะไม่มีบริการแบบที่ใช้เวลานานเช่นย้อมผมทำสีผมดัดผมอะไรนะคะก็จะมีแค่สระตัดเท่านั้นค่ะ
จะได้ไม่ต้องรอ ตัดได้อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้อยู่
ไดค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เขาเรียกว่าทำเพื่อความสวยงาม
ค่ะ
ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าหากว่าจะทำแบบ
ขนาดนั้น
นานๆเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะไม่สะดวก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งนี้นะคะสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยก็จะมีการเปิดเพื่อเตรียมความพร้อมรวมถึงมีการแจกจ่ายอาหารกลางวันนะคะเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของความสะอาดนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าทำให้เด็กเนี่ยก็ได้รับความปลอดภัยด้วยเช่น
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ที่รับฝากเด็กเลี้ยงเด็กนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องมาทำงานเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มกลับมาทำงานปกติแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มี work from home ละ
ค่ะ
หลายๆที่
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่บางท่านก็อาจจะยังกังวลอยู่ว่าเอ๊ะมีลูกเล็กเนี่ยจะมีมาตรการที่ดีหรือเปล่าซึ่งทางรัฐนะคะก็ได้กำหนดออกมาแล้วสำหรับมาตรการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
นะคะก็ ค่ะ ค่ะ ส่วนการนวดการสปาแผนไทยเพื่อสุขภาพนวดฝ่าเท้านะคะก็สามารถเขาเรียกว่าใครปวดเมื่อยก็ไปนวดได้แต่ว่า
อืม
งดนะคะในเรื่องของการอบตัวแบบรวมหรือซาวน่าแล้วก็
อืม
งดการที่ต้องนวดแบบสัมผัสใบหน้าดังนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวแล้วนวดเท้าแล้วมานวดหน้าต่อไม่มี
อ๋อ
<laughs> งดนะคะช่วงนี้นวดเท้าก็คือนวดเท้า
<laughs> ค่ะ ได้อย่างเดียวค่ะ
บางคนพอนวดเท้าเสร็จผ่อนคลายหน้านวดหน้าต่ออะไรอย่างนี้ตอนนี้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะดังนั้นเนี่ยจะได้แยกกันชัดเจ
<laughs> ค่ะ
น ส่วนคลินิกเวชกรรมเสริมความงามนะคะหรือว่าสถานที่สักหรือเจาะผิวหนังเนี่ยก็สามารถกลับมาเปิดได้แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยธุรกิจนี้ถือว่าได้รับผลกระทบเป็นเจ้าแรกๆเลย
ใช่ค่ะ
เมื่อมีการประกาศนะคะเคอร์ฟิวหรือประกาศข้อกำหนดเนี่ยกลุ่มนี้ถือว่าโดนกลุ่มแรกๆนะคะดังนั้นตอนนี้เปิดได้แต่ว่าได้มีข้อกำหนดเขาว่าให้บริการได้ในทุกกิจกรรมให้บริการไม่เกิน2ชั่วโมงต่อคนคล้ายๆตัดผมนะคะแล้วก็ให้มีการสวมหน้ากากอนามัยผ้าหรือเฟสชิลด์ทุกครั้งที่ให้บริการลูกค้านะคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปใช้บริการที่คลินิกเสริมความงามอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ในเรื่องของการทำทรีทเมนต์ผิว
แรกๆค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูแลทั่วไปนะคะแต่ว่าถ้าหากจะต้องให้ฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์นี่อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของการรักษาความสะอาดในแต่ละคลินิกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ต่อมานะคะสวนสัตว์ค่ะแหมช่วงนี้ก็ยังปิดเทอมเด็กๆก็อยู่บ้าน
ใช่ ค่ะ
ก็อยากจะพาลูกออกไปเที่ยวบ้านอยู่แต่บ้านคงเบื่อนะคะบ้านคงเละหมดแล้วตอนนี้ <laughs> นะคะก็ได้มีมาตรการว่าให้ลงทะเบียนเพื่อจองคิวเข้าใช้บริการแล้วก็ควบคุม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
จำนวนผู้ที่เข้าใช้บริการด้วย
ค่ะแน่นอนค่ะว่าเด็กๆก็ต้องไปกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอย่ากาดตกนะคะก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะคะให้เขาป้องกันตัวเองเพื่อวันหนึ่งที่เขาเปิดเทอมเนี่ยเขาจะได้จำคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าต้องสวมหน้ากากอนามัยต้องล้างมือตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะส่วนสถาบันลีลาศใครที่ชอบเต้นลีลาศ
อืม
ก็เปิดให้บริการนะคะเข้าไปเต้นรำอะไรกันได้แล้วแต่ว่าผู้ใช้บริการตามขนาดห้องนะคะเกณฑ์ไม่น้อยกว่า5ตารางเมตรต่อ1คนนั่นเองค่ะซึ่งอาจจะจำกัดจำนวนเพราะว่าที่จริงแล้วการเต้นลีลาศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เต้นเป็นคู
เต้นเป็น่คู่แล้วก็เต้นเป็นกลุ่มจะสนุกนะคะแต่ว่าอาจจะต้องจำกัดจำนวนลงสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อืมค่ะ
พูดถึงระยะที่3ผ่านไปแล้วเนี่ยก็กลุ่มระยะที่4คือกลุ่มธุรกิจสีแดงนะคะกลุ่มนักร้องนักดนตรีร้านอาหารเนี่ยร้านอาหารที่เป็นจำหน่ายแอลกอฮอล์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ยังคงได้รับผลกระทบถูกสั่งปิดอยู่แต่ระยะที่ 4เนี่ยมีเขาเรียกว่ามีแผนที่จะผ่อนปลนด้วยนะ
ใช่ค่ะ อืมค่ะแต่ว่าก็เป็นเพียงแค่ฉบับร่างเท่านั้นนะคะแล้วก็จะเริ่มการผ่อนคลายในระยะที่4เนี่ยก็คือวันที่15มิถุนายนนี้ค่ะสำหรับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กิจการกิจกรรมที่จะเริ่มการผ่อนคลายนะคะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าแน่นอนค่ะหยุดชะงักมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วการที่จะผ่อนคลายกิจการใดเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเศรษฐกิจด้วยนะคะค่ะสำหรับกลุ่มโรงเรียนนานาชาติแล้วก็สถาบันกวดวิชานะคะที่ปิดไปค่ะก็ให้สามารถกลับมาเปิดใหม่ได้แล้วค่ะซึ่งก็ต้องมีมาตรการเสริมคือในเชิงของการดูแลนักเรียนนะคะแล้วก็ต้องนั่งห่างกันแล้วก็มาตรการของความสะอาดด้วยค่ะว่าต้องมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ต้องมีการทำความสะอาดทุกๆ2ชั่วโมงหรืออย่างไรก็ต้องดูตามมาตรการกันต่อไปนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะส่วนกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นภัตตาคาร
ค่ะ
โรงแรมสวนอาหารร้านอาหารเนี่ยก็คือให้ขายได้นั่งได้ดื่มได้นะคะแต่ไม่อนุญาตให้ผับบาร์เปิดนอกจากนี้นะคะข้อ1ก็คือไม่อยากให้เกิดขึ้นด้วยคือมีกิจกรรมเสริมการขายนะคะเช่นมีคนเชียร์เบียร์
อ๋อ
นะคะมีโปรโมชั่นให้ว่าถ้ามาช่วงนี้เนี่ยจะได้เบียร์เพิ่มเบียร์ฟรีอะไรเงี้ยมันเป็นการจูงใจให้คนเนี่ยเขาได้ออกมาใช้บริการมากขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแล้วก็ทั้งนี้นะคะเราไม่อยากให้มีการใกล้ชิดกันเช่นคนเชียร์เบียร์เนี่ยก็ต้อง รับเบียร์เพิ่มไหมคะอะไรอย่างนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เกิดการใกล้ชิดกันซึ่งอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดระยะที่2ได้นะคะดังนั้นดื่มเสร็จก็ให้กลับงดกิจกรรมเสียงดังด้วยบุฟเฟ่นะคะก็ต้องงดตักอาหารส่วนกลางด้วยตนเองต้องเปลี่ยนเป็นระแบบการสั่ง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็คือกดสั่งของแล้วก็มาวางที่โต๊ะเลยเพราะว่าไม่งั้นจับมือต่อมือเนาะก็มีโอกาสแพร่ได้
ค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะว่าอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารยังไม่รวมไปถึงผับบาร์นะคะแล้วก็คาราโอเกะต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทั้งนี้นะคะในเรื่องของการจัดงานอีเวนต์สินค้า หรือว่าการแข่งขันกีฬาเนี่ยก็ที่เรียกว่าก็อาจจะต้องมีการเว้นระยะห่างหรือเปลี่ยนวิธีรูปแบบการร่วมกิจกรรมนะคะเป็นแบบออนไลน์หรือว่าจะต้องจำกัดคนลงทะเบียนแล้วให้นั่งห่างๆกันห้ามใกล้ชิดกันมากจนเกินไปด้วยนะคะแล้วก็ทั้งนี้ค่ะจะต้องมีการเว้นระยะนะคะในเรื่องของขนส่งสาธารณะให้นั่งติดกันได้2ที่นั่งเว้น1ที่นั่งเช่นกรณีมาด้วยกันก็
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็นั่งติดกันอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องมีการเว้นกรณีที่ต้องนั่งร่วมกับผู้อื่นนั่นเองค่ะ
อืม อืมค่ะนอกจากนี้ค่ะก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนะคะแล้วก็การดูแลสุขภาพหรือสันทนาการนั่นเองค่ะก็คือกองถ่ายสามารถเพิ่มจำนวนคนได้แล้วนะคะเป็นไม่เกิน150คนค่ะแล้วก็ผู้เข้าชมไม่เกิน50คนค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีไม่ถึงจำนวนนี้นะคะก็มีการผ่อนคลายออกมาแล้วแหละแต่ว่าไม่ถึงจำนวน150คนนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่อไปเป็นด้านของสุขภาพเกี่ยวกับสปาออนเซ็นอบตัวสมุนไพรอบไอน้ำนะคะก็มีการเปิดได้แล้วค่ะจากที่ระยะที่3เรายังเปิดไม่ได้นะคะก็แต่ว่ายังต้องมีการเว้นระยะห่างค่ะแล้วก็โดยจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการต่อรอบที่725ตารางเมตรต่อคนค่ะแล้วก็เกี่ยวกับสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำสวนน้ำสระว่ายน้ำสาธารณะค่ะก็เปิดได้แล้วค่ะแต่ว่าก็ต้องมีการอบรมดูแลตรวจตราให้คำแนะนำนะคะว่าเครื่องเล่นแบบไหนที่ยังให้เล่นได้ไม่ให้เล่นได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านบอลค่ะในห้างสรรพสินค้าตอนเด็กๆชอบเล่นมากค่ะก็มีตาข่ายมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะในห้างก็
ค่ะ
สำหรับบ้านบอลนะคะก็ยังเปิดไม่ได้ค่ะยังไม่ให้เล่นเพราะว่าก็มีเด็กๆนะคะกระโดดลงไปใส่บอ่ลกันหลายๆคนนะคะอุปกรณ์ต่างๆพูดถึงว่าจะมาเช็ดก็ยากนะคะเพราะว่ามี
ยังไม่ให้เล่น ใช ใช่ โอ้โหลูกบอลมีเป็นร้อยๆลูกนะคะคงไม่ไหว
เยอะมาก ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องขอให้น้องๆหนูๆอดใจเอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งที่นะคะเช่นสนามกีฬากลางแจ้งโรงเรียนศิลปะการต่อสู้ยูโดโรงยิมนะคะหรือว่าสถานที่ออกกำลังกายทุกประเภทค่ะก็จะต้องมีในเรื่องของการดูแลนะคะในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะหรือว่าจำนวนคนที่เข้าเล่นต่อครั้งเนี่ยไม่ให้แออัดจนเกินไปนะคะแล้วก็อาจจะมีคู่แข่งได้แต่ว่าคนชมเนี่ยเขาอาจจะต้องจำกัดสักนิดนึง
อืมค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะลดการแออัดแล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะที่จะผ่อนคลายกันก็คือสวนสาธารณะลานกิจกรรมเพื่อออกกำลังกายก็เปิดให้ใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ตู้เกมเครื่องเล่นหยอดเหรียญในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเล่นได้แต่ว่าร้านเกมภายนอกยังไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าอยู่ภายในห้างเนี่ย ยังได้อยู่ใช่
สามารถเล่นได้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราไม่เห็นถึงค่ายมวยนะคะว่าสามารถเปิดได้เราไม่เห็นว่ามีผับบาร์แน่นอนค่ะอันนี้เป็นแค่ร่างค่ะยังไม่ใช่ของจริงนะคะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางโฆษกสบคนะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินก็ได้ออกมาบอกว่าที่ยังไม่ให้เปิดผับบาร์ได้เนี่ยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงมาก
ถูก
เปลี่ยนเป็นร้านอาหารสามารถขายเหล้าเบียร์ได้แทนก็แล้วกันเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยคนที่จะเข้าไปใช้บริการเนี่ยไม่เกินนั่งไม่เกิน2ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะนะคะแต่ว่าถ้าคนที่เข้าไปผับบาร์เนี่ยแน่นอน
อืม ใช่ นาน
ยาวกว่านั้นค่ะ
ถูกค่ะเพราะว่าอะไรอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าสุราเนี่ยมันเป็นเหตุของการขาดสติต่างๆ
ค่ะ
แทนที่เราจะได้ระมัดระวังตัวอย่างเต็มที่เราก็เหลือเปอร์เซ็นต์ในการระมัดระวังตัวเพียง50หรือ 30% ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการใกล้ชิดกันมากเกินไปอีกทั้งเนี่ยเขาเรียกว่าพอไปอยู่รวมกันมากๆเนี่ยนอกเหนือจากโรคภัยแล้วนะคะอุบัติเหตุอาชญากรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะตามมาด้วย
ค่ะใช่ เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านก่อนยังอยู่บ้านก่อน
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเคอร์ฟิวอยู่นะคะ5 ทุ่มถึงตี
ใช่
3ค่ะยังมีการเคอร์ฟิวอยู่นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนคงถึงบ้านละ
ค่ะ
อาบน้ำกับกินข้าวเตรียมนอนแล้วนะคะก็
ใช่ค่ะ
จะได้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกครั้งนะคะเวลาที่ออกไปไหนก็ตามพอเข้ามาปุ๊บล้างมือก่อนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าการล้างมือเป็นเขาเรียกว่าสิ่งในการทำความสะอาดที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะคะดีกว่าการล้างเจลอย่างเดียวด้วย
อืม
บางทีเนี่ยณเจลเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเราล้างไปแล้วเราอาจจะไปเผลอจับอะไรอีก
ค่ะ
ก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งหรือว่าโอกาสที่จะต้องสัมผัสหน้าตาให้ล้างมือให้สะอาด
ใช่ค่ะ
ด้วยสบู่ธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าล้างให้ละเอียดนะคะให้ครบทุกซอกทุกมุมก็จะดูให้
ค่ะ ค่ะ 30 วินาทีใช่ไหมคะ <laughs>
ล้างไปค่ะนั่งร้องเพลงอะไรก็ได้นะคะเพื่อที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยนะคะพอเราปลอดภัยแล้วคนรอบข้างเราก็ปลอดภัยด้วยนะคะเราต้องชนะศึกนี้ไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเรียกได้ว่าทำทั้งเพื่อตัวเองแล้วก็ส่วนรวมนั่นเองค่ะ
แน่นอนค่ะ ค่ะและนี่คือทั้งหมดในวันนี้นะคะที่เรามาพูดคุยกันในรายการ POLICETALK นะคะแน่นอนว่าที่จริงเรามีเรื่องราวที่อยากจะพูดมากมายกว่านี้เลยทีเดียวเพราะว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นตลอด 2-3 เดือนนี้
ค่ะใช่ค่ะ
มากมายจริงๆแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่าคงจะได้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะต้องเซฟตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็กรองข้อมูลให้ดีเพราะตอนนี้ข่าว fake news ก็ออกมามากมายเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่าเว้นระยะห่าง
กรองก่อนค่ะ
แล้วก็ข้อมูลอะไรที่ได้มาเนี่ยหาเขาเรียกหาต้นทางให้ดี
แหล่งที่มาค่ะ
ใช่
แล้วก็ต้องฝากไปถึง พวกที่ชอบผลิต fake news ก็แล้วกันค่ะว่าผิดกฎหมายนะคะคุณตำรวจก็จะจับได้นะคะแล้วก็มีกรณีแบบนี้ออกมาแล้วด้วยเช่นกันค่ะ
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะส่วนสำหรับสัปดาห์หน้านะคะจะมีเรื่องราวอะไรมาพูดคุยในรายการของเรานะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ค่ะทุกๆวันเสาร์นะคะเวลา
ค่ะ
13:30 น.ทางช่อง POLICETV แห่งนี้และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปติดตามนะคะ Facebook Fanpage สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเราจะมีการนำข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนะคะของตำรวจเอง
ค่ะ
หรือว่าข้อมูลข่าวสารที่สำคัญนะคะเช่นในเรื่องของข้อมูลทางด้านการป้องกันโรคโควิดต่างๆหรือข่าวที่ได้รับการกรองแล้วเนี่ยมาลงที่เพจนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะถ้าไม่มั่นใจให้เข้ามาดูในเพจเราก็แล้วกันค่ะ
ใช่ค่ะก็คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้นะคะรวมถึงสามารถติดตามรับชมนะคะ YouTube Channel POLICETV UCI Media เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะรายการต่างๆของทางสถานีรายการย้อนหลังต่างๆด้วยนะคะชมเราอีกครั้งก็ได้อยากรู้ข้อมูลนี้นะคะหรือว่าอยากเห็นความสวยหน้าตาสวยๆของเราสองคนก็สามารถรับชมนะคะรายการของเราได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วเราทั้งสองคนนะคะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ